สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะในระยะนี้บ้านเราตอนบนยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง และมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคอีสานนะคะ ทั้งนี้ค่ะเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนนะคะ และอ่าวตังเกียค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลางค่ะ โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นยังสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะ ดังนั้นต้องขอให้ชาวเรือทั้งบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะ เดินเรือกันด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะส่วนพายุโซนร้อนก่อไม้บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วนะคะ และก็คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะต่อไปค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ